สวัสดีครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับเราอยู่กับน้องไจแอนท์อลาสกันตัวนี้นะน้องจะมีปัญหาเรื่องขนพันกันเป็นก้อนกลิ่นอับแล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะตัดแต่งขนบริเวณใบหูของน้องด้วยนะครับเพราะว่าขนพี่ช่างกำลังตัดแต่งขนบริเวณก้นของน้องนะครับเพื่อเอาขนที่เป็นก้อนสังกะตังแล้วก็ปิดบังตรงบริเวณก้นนะครับน้องจะได้เออได้สะดวกนะครับเออจะได้ไม่ติดกับขนบริเวณก้นนะทำให้สกปรกอันนี้พี่ช่างตัดแต่งเสร็จแล้วมันจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ พี่ช่างเปลือยเท้าให้น้องแล้วนะครับเพื่อที่จะลดความอับชื้นเวลาที่น้องเดินเหยียบน้ำนะครับตรงฝ่าเท้าของน้องเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดเล็บให้ด้วยนะเล็บค่อนข้างยาวเลยเล็บเหมือนเล็บหมีเลยนะเราเนี่ยแล้วก็พี่ช่างตัดขนบริเวณตรงใต้เท้านะครับใต้ท้องแล้วก็ก้นให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะลดความอับชื้นเวลาที่น้องไปเหยียบน้ำนะครับหรือว่าไปนอนทับน้ำตรงนี้นะมันเป็นก้อนขนสังกะตังค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะสางขนบริเวณตัวออกให้นะครับ ขนที่เป็นก้อนขนสังกะตังเยอะเลยนะอันนี้มันจะเก็บความอับชื้นทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะดูแลสางขนให้ก่อนที่จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ พี่ช่างสางขนเอาขนที่ ตายแล้วนะครับที่ยังติดอยู่นะเป็นขนสังกะตังออกจากตัวน้องนะครับนี่ได้กองใหญ่ขนาดนี้เลยนะรวมทั้งขนที่พี่ช่างตัดออกจากท้องของน้องด้วยนะครับจะเป็นขนที่ติดกันเป็นแพนะครับเป็นก้อนขนสังกะตังติดแน่นที่เก็บสะสมความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันนะครับ นี่พี่ช่างก็จะ สางออกก่อนที่จะพาน้องไปอาบน้ำนะครับจะได้อาบได้สะอาดนะถ้าเราไม่สางออกไม่ตัดขนที่เป็นก้อนออกเนี่ยมันก็จะอาบไม่สะอาดนะครับเก็บสะสมความอับชื้นเข้าไปอีกนะอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรขอนแก่นครับอาบน้ำสางขนตัดขนให้กับสุนัขและแมวครับมีปัญหาเรื่องก้อนขนสังกะตังมีปัญหาเรื่องความอับชื้นกลิ่นอับขนหลุดร่วงขนพันกันนะครับทั้งในสุนัขและแมวติดต่อเราได้ครับรับอาบน้ำตัดขนแล้วก็กำจัดเห็บหมัดด้วยครับมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยนะติดต่อที่หมายเลขศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามครับขอบคุณครับ พี่ช่างตัดแต่งขนบริเวณใบหูให้น้องด้วยนะครับเพื่อที่จะลดการสะสมสิ่งสกปรกลดการสะสมความอับชื้นแล้วก็จะได้ดูแลง่ายขึ้นด้วยนะครับ ถ้าขนเยอะๆตรงบริเวณใบหูเนี่ยมันอาจจะนำความอับชื้นนำน้ำนะครับเข้าสู่ช่องหูของน้องได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นพี่ช่างก็จะตัดแต่งตรงนี้ให้ จะได้ดูสะอาดขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้อีกทีนะครับ พี่ช่างสางขนตัดเล็บเช็ดถูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วสางขนเอาขนสังกะตังออกจากตัวน้องไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะพี่ช่างสางก่อนอาบน้ำเนี่ยน่าจะได้แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้น้องเป่าขนเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องกลับไปสางขนกันอีกรอบนึงนะครับเพื่อเอาขนที่เหลือขนก้อนขนสังกะตังขนที่ยังพันกันอยู่ออกอีกนะครับ อาบน้ำให้น้องนะครับด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะครับ ก่อนใช้พี่ช่างละลายน้ำก่อนนะแบบนี้ แล้วก็ใส่ขวดนะครับเจาะรูเพื่อที่สะดวกในการใช้นะครับแชมพูสูตรสมุนไพรของเรานะครับ ช่วยในการลดเห็บหมัดได้ด้วยลดผื่นแดงผื่นคันที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับติด ใกล้เสร็จแล้วนะครับ น้องไจแอนนะครับไจแอนอลาสกันมาลามิวแต่น้องก็ชื่อไจแอนด้วยนะ มาอาบน้ำสางขนนะครับ ตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับ แล้วก็เจ้าของบอกให้เรายกเท้าหรือว่าเปลือยเท้าให้ด้วยนะครับ เวลาที่น้องแอบไปเล่นน้ำเนี่ยมันจะได้ไม่เก็บความอับชื้นไว้นะครับ รวมทั้งขนบริเวณใต้ท้องของน้องนะครับ ให้โกนสั้นให้เลยนะ จะได้ลดความอับชื้นนะครับ ลดการสะสมกลิ่นอับ แล้วก็ผื่นแดงผื่นคันที่ใต้ท้องของน้องนะครับ ส่วนขนที่เป็นก้อนขนสังกะตังนะครับ ติดตามตัวพี่ช่างสางขนออกให้เกือบหมดแล้วนะครับ แต่งขนท้องขนเท้าขนก้นรวมทั้งขนบริเวณใบหูนะครับ แล้วก็เช็ดหูทำความสะอาดช่องหูให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องจะได้ไม่มีขี้หูสะสม แล้วก็ไม่เกิดอาการคันหูด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขน อาบน้ำสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียนวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ
หนูไม่ได้มาใหม่กลับบ้าน